สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเป็นข่าวเช้านี้กับผมชิปจิรยม ASIA Connect วันนี้มาที่สวิตเซอร์แลนด์ครับบรรยากาศเช้าๆสำหรับรายการเป็นข่าวเช้านี้บอกมากฮะอยากให้ท่านผู้ชมมาที่สวิตเซอร์แลนด์มีโอกาสได้ใช้บริการหลากรูปแบบครับโดยเฉพาะการเดินทางแบบรถไฟ ระบบรางของสวิตเซอร์แลนด์นั้นได้รับการยอมรับว่าเป็นระบบรางที่ดีที่สุดในโลกแห่งหนึ่งนะครับแต่ผมเชื่อว่าท่านที่อยากจะมาสวิตเซอร์แลนด์คงอยากจะทราบว่าแล้วจะจองตั๋วซื้อตั๋วรถไฟก็เรียกว่า Swiss Pass ยังไง
ค่อนข้างง่ายมากนะครับผมไม่ว่าเราจะสามารถซื้อได้จากทางเว็บไซต์นะครับผมหรือว่าจะซื้อจากผ่านบริษัททัวร์ชั้นนำทั่วไปในประเทศไทยนะครับเราสามารถเช็คเวลาของรถไฟนะครับได้แน่นอนจากเว็บไซต์
ครับ ครับ อ่า ครับ ครับ
เอส บี บี
เอสบี
อืม
บี
ครับผมสามารถโหลดแอปพลิเคชันไว้ในโทรศัพท์ได้ซึ่งง่ายสะดวกมากครับ
อ๋อ ครับ
เราแค่ใส่จุดหมายนะครับ
อ่า
อ่า
ที่เราเริ่มต้น
ครับ
แล้วก็ใส่เมืองปลายทางที่เรา
อ่า
อืม
จะไปนะครับผม
ครับ
ทางแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะเลือกรถไฟให้เรานะครับผมว่าว่า
อ๋อ ครับ
อ๋อต้องต่อขบวนไหนอ่า
ใช่ครับจากเมืองไหนต่อจาก
Connecting time เท่าไหร่
ใช่ครับซึ่งสะดวกสบายง่ายมากครับ
อ๋อ
ครับ
Swiss Pass ตัวนี้เนี่ยนะครับผม
อย่างที่เราซื้อมาเนี่ย
สามารถให้ปรับให้เหมาะสมกับ plan ของการเดินทางได้นะครับอย่างของเราเนี่ยคราวนี้นะครับผมเรามีการ
ครับ
plan ไว้ว่า
อ่า
อืม
เดินทางสามวัน
ครับ
อืม
นะครับผม
อืม
โดยรถไฟ
อืม
เราก็จะซื้อ flexible นะครับ flexi สามวัน
อ๋อ ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าท่านใดเนี่ยเดินทางกันสี่วันห้าวันหรือเดินทางหนึ่งวันแล้วหยุดหนึ่งวันแล้วเดินทางใหม่หนึ่งวันเราก็สามารถปรับ
อ่า ครับ อืม
plan ได้
ไอ้คำว่า flexible ก็คือว่าจะขึ้นตรงไหนลงตรงไหนได้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมก็เหมือนเป็น pass เลยนะครับ
ครับ
นอกจากรถไฟแล้วเนี่ยทาง Swiss Pass หรือว่า
อืม
Rail Pass เนี่ย
ครับ
สามารถใช้ร่วมกับรถโดยสารประจำทางทั่วไป
อ๋อ
รวมถึงเรือด้วยนะครับ
อืม
ครับ
ผมซึ่ง
รถ อ่า
ไม่มีค่าใช้จ่าย
รถรางรถรางทุกขบวนในสวิตเซอร์แลนด์ใช้ได้หมดเลย
ใช่ครับไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเขา
โอ้
cover หมดเลยอย่างของเราเนี่ย
ครับมันจะ
ครับสามวัน
สามวันนะครับอย่างเราซื้อมาเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดยูโร
อ๋อ
ครับผมถามว่าคุ้มไหมแพงนะครับแต่ว่าคุ้มครับเพราะว่าเราเดินทางกันค่อนข้างเยอะมากเลยแต่ละวัน
ครับ อ๋อ คิดเป็นเงินไทยง่ายๆครับก็ประมาณสัก
ครับ
เจ็ดพัน บาทนะครับแต่ว่าผมว่า
ครับ
ครับ
คุ้มนะครับเราเดินทางกันเนี่ย เรียกว่าต้องเจอกับรถไฟหลากรูปแบบมากคุณกุ้ง <laughs> ไม่ว่าจะเป็นความเร็วสูงทั้งแม้แต่ ไอ ซี อี ของเยอรมนีก็มาที่นี่ด้วย
ใช่ครับ
ใช่
ตอนนี้ระบบรางของสวิตเซอร์แลนด์ครับ มีการพัฒนารถไฟความเร็วสูงแล้วก็เป็นรถไฟลอดอุโมงค์ที่
อืม
ยาวที่สุดในโลกด้วยคุณกุ้ง
ครับ
ครับ
ความยาวนี่ห้าสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับเป็นการเชื่อมต่อระหว่างทางยุโรปฝั่งเหนือฝั่งใต้
คือด้านล่างใช่ไหมฮะหมายถึงว่าอุโมงค์ด้านล่างอืม
ครับ อ่าความลึกจากพื้นดินลงไปเนี่ย สองจุดสาม กิโลเมตร
อืม
ครับ
อุโมงค์กอตทาร์ดเนี่ยนะฮะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
สร้างมาใช้เวลาทั้งหมด สิบเจ็ด ปี
โอ้นานมาก
ใช่ครับ
สิบเจ็ด ปีใช้งบประมาณประมาณ สองหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งมหาศาลมากนะครับแต่ก็ย่นระยะทางจากเมื่อก่อนนี้นะครับ
มาก
จากยุโรปฝั่งเหนือฝั่งใต้เนี่ย
ครับ
ลดเวลาการเดินทางไปได้เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับก็
เพิ่งเปิดเร็วๆนี้ใช่ไหมฮะ
เพิ่งเปิดเมื่อเดือนมิถุนายนต้นเดือนที่ผ่านมาเองนะครับแล้วก็เปิดอย่างเป็นทางการเนี่ยคือธันวาคมแล้วก็ทุกเครือข่ายระบบรางของสวิตเซอร์แลนด์ทุกจุดท่องเที่ยวเนี่ย
ใช่ครับ
อำนวยความสะดวกกับนักท่องเที่ยวด้วยการใช้ระบบรางเป็นสำคัญนะครับ
อืม
ครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมว่า